มอืม
ขาน่ะนะออกมาอย่างขาน่ะนะ
ถ้ามือเตะปากปาก
<laughs>
ตั้งเฮ็ดอะนะหนุ่มตั้งเฮ็ด
เออตั้งแกล้ง
อืมหัวบาดเนี่ย เอาเข้าไปค่ะ
ตาเยิ่มละ ตาเยิ่มละ
นี่ ไม่ทำไม
ไม่ นอนสิลูก
ไม่
นอนนะคะคนสวยนอนนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องมาเล่นด้วย
พาน้องออมสินมาเล่นด้วยมาแรงจะเห็นมีหมูแล้วหลงอ่ะ
เพิ่นเห็นน่ะทะ
ย่าผิดเหรอคุณหนุ่ม
ทะ มันเรียนหรอ
แม่นบอก ปีเท่าไหร่เพิ่ง
มามันปีสามเดือนหรือสี่เดือน
อืม
นี่เห็นเอื้อยนี่โอ้ยมันปวนเอื้อยมันก็อย่างเหมือนผ้ามาทั้งบ้าน ทะทะเออยังงองมันอยู่เลย
จะเป็นสีนอน จ้างกับว่านอน
หลับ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 
อืม
เออเออ เอา ไปใช้ล่ะ วันนี้ละครับ บอสสั่งให้ มา ติดตั้ง เอ่อสวัสดีป้าแจ๋วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อพอดีมีคำสั่งด่วนนะฮะให้
ทำอะไรคะ
อ่ามาติดตั้งกล้องวงจรให้ครับ
อ๋อโอ๊ยหาแนวอ่อนอีกล่ะ
เอาลูกเค้นนั่นเราว่าเราอยากติดมือนั่นก็เลยเอาเลยเอาเขาบ้านขันเขาหวนบอดพอดีบอดว่าไปจัดการ โทรเอิ้นสร้างว่าเดี๋ยวนี้พะนะ คอยกันโทรเขียวเพื่อนมาให้เออมามามาสันด้อก
เออ โอ ย ได้เห็นกล่องวงจรตี
แมน ติดเบิ้งอันคนหน่อยล่ะนี่กับลูกเค้นนี่แหละนี่
ไปเบิ่งคนหน่อย
เออ อะไรลูกอะไรอะไรคะไหนติดกล้องตรงไหน เหมือนเดิมนะครับ ช่างต้อมเซอร์วิสนี่แหละเหมือนเดิม <laughs> เออเอาไปมาสีเบิร์ดบ้านแสงทองมิจะต้อมแล้วมาติดให้ อันห่อมาสิบแปดอันตัวแปดอันนี้เนาะโอเค
แปดตัวแม่น
เก้ากะ มันกะยงมันแต่ว่าอาจสิหามุมเสริมไปอีก
เออ
เดี๋ยวต้องมึงว่ามันซ้ำในบุอันเก่านี่
เปิดเบิ่งก่อนแม่นมันชัดบ่ครับมันบ่ชัดก็เปลี่ยนใหม่
เออ
ของใหม่ใส่
อ่าฮะเดี๋ยวให้ลุงเคน สี่จุดเลย
ของเก่ามานี่แหละ
ย่างสี่จุดเลยบอกน้องมัน
นี่แหละครับกับตัวนี้แหละครับของเก่า
ครับ
อือฮึ
ใส่ใส่เก่าตัวนี้
กับกับเจ้าหันเข้ามามันเห็นโรงงานกับประตูนั่น
อืม
กับหันไปทางหลัง
ครับที่สำคัญ
ทางนี้
อันนี้เอาออก
ก็เอาคือกัน เอาเอา
เอารถ
เอามาร์กไว้ต้อมมีมีหมองนึงนี่
เออเออเออทางนี้
มุมนี่เนาะ
เออจะเอาศาสตร์ไปจังซี่บ่หรือยังไงกันแล้วแต่เจ้า กับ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 ในเฮียนตัวหนึงนี่หม้องนี้เด้อ
แต่ให้เห็นมุมนี่มันบ่นี่
ข้างในตัวนี้นี่โอเคครับครับ
เออติดตัวนี้ลงเข้าไปจังซั่นก็ได้
ครับ
แต่ว่าข้างบนบ้านบ่ติดก็ได้ไหม เพราะติดแต่ทางเข้าทางออกก็พอ
อืม
แปดเอาไงอะไรมันพอแปดจุดอ่ะลูกเคน
แปดบ่
มันมีแปดตัวอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่
ข้างในหนึ่งเอาไงหนึ่งสองสาม
ว่าเฮา
สี่โรงงาน
เอาสิเฮาเฮาเอาตัวนี้สาดไปทางหลังก็ได้ว่าทางหน้าเฮามันมีมาอยู่แล้ว
อืมหรือว่าใส่นี่ก็ได้นี่สาย
เออเออสาดไปจังซี่
สารสารกลับขึ้นอือฮึ
ครับคือเป็นกำแพง
เออแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือเก่า
อ่าแล้วก็ในห้องนี่
เออแล้วก็โรงงานก็สาดออกมานี่
ในหม้องนี้
ตัวนี้สามตัวนี้กล่องกล่องตัวเก่าอยู่นี่เนาะเอา
อืม เดี๋ยวเดินเดินดูนะฮะ
เปลี่ยน
เดินดูบริเวณ
เปลี่ยน เปลี่ยนเอาโลกก็ได้นะเก่าแล้ว
ผมว่าสิบ่ชัดแม่นเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเห็นกล้องผมมันสิแตกต่างกันเนี่ย
ใส่เบิดชุดเลยเออใส่เบิดชุดมันโลกก็ได้ เออเอาเบิดชุดนี่ก็ได้
กับตัวใหม่ โอเค
เออนั่นแหละให้มันครบแปดตัวน่ะ
พุ่นเนี่ยฟังพุ่นเนี่ยไปไปเบิ่งฟังพุ่นบัดนี้ลุงเคน
เหลือจากหันหลังบ้านกับพิจารณาเอามองไหนมันสิเห็นตัวเฮียน
หก เจ็ดเจ็ดแล้วข้างหลัง เจ็ดตัวแล้วอ่ะ
เออข้างหลังสาดเข้าไป
ถึงไปเจ็ดตัว
คุณก็ได้
โรงโรงงานนี่เขาเอาจุดเดิมบ่ลุงเคน
บ่
โรงงานนี่เอาจุดใหม่บ่
บ่ยิ่งขวางกันนมตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ยิ่งตัวนี้ยิ่งไปตัวนี้ยิ่งไป
เออจังไดก็ได้มันเห็นทั้งสองฝั่งเลย
อ๋อโอเคเอาเอาเข้าใจละ
ทั้งเขาทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเห็นมันเห็นเบิด
ตัวหนึ่ง
อืม
นะ
ตัวหนึ่งอยู่เสานี่ตัวหนึ่งอยู่เสานี่ตัวตัวตัวเสานี่ยิ่งยิ่งมานี่ตัวเสานี่ยิ่งไปฝุ่นนะมันสิ
เออเนี่ย มันมันมันได้แค่ตัวละเท่าไรกันมันนี่
เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดเราเอาเอาหลังบ้านอีกตัวหนึ่งก็ได้
เอ้ยอันล้างบ้านเจ็ดแล้วแต่แต่อยู่นี่เอาบ่ครับมองห้องนี่
บ่ แล้วต้นนี้ก็เอาประตูทั้งหลังมองเขานี่ก็เอาหรอก
แต่ทั้งบ้านบ่เอาบ่ลุงเคน
ข้างบ้านบ่เอาก็ได้มั้ง
ถ้าถ้ามันผ่านทางน้ำมันต้องเห็นทางเทิงเนาะ
เมียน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 
มันจะขึ้นไปทางไหนได้ด้วย
มันเขานะเขาเขาประตูต้องเห็น
เออต้องเห็น
ในบ้านบ่เอาดอก
โอเค
บ่บ่เอาก็ได้ครับเนี่ย
นี่ตัวนี้มันตัวนี้แล้วแล้วนี่เจ็ด
หรือหรือสิเอาใส่หม่องเก่านี่ก็ได้ตัวหนึงไหม นี่นี่เอาตัวนี้ก็ได้นะนี่นี่นี่เอารถนี่นะ นี่นี่มันมีตัวหนึงอยู่นี่
โอ้ข้างในผม
เอาใส่นี่ก็ได้โอเค
โอ้หมองรอลูกหินนะครับหมองรอลูกหินอีพอการเน่า
บอกเอาหม่องเก่าไปเลยนี่
นะครับ
เออเอาไว้นี่ก็ได้
ไปใช้บุอีพอการตอนนี้
มุมนี่หันข้างในข้างในเนาะโอ้นี่มันนี่
อืม
โอเคโอเคแม่น
เออเอาไว้มัน
ไอ้เพิ่นโซเรียนก่อนนะครับ
แต่เครื่องเลยครับผมขอ
แล้วก็ ฟังทางนี้ อ่ะ นี่หลังบ้านโอ้ยก็น่าติดแหล้วพี่น้องเพราะว่า บ้านหลังไงแห้งอีทีมันก็ต้องน่าติดแล้วเนาะ เพราะบ้านกว้างขวางแห้งก็ต้องติดเพราะว่า จักเหลือบได้เป็นเหลือบได้เด้บ้านป้าแจ๋วบ้านลุงเคนนะครับเมื่อก่อนบอสแพลว ก็อยู่นี่ปูผมกับเด็กดนตรีก็อยู่นี่แหละนอนพักอยู่นี่แต่ว่าตอนนั้นเป็นบ้านไม้อยู่ไม่ใช่บ้าน ปูนหลังนี้คือบ้าน หลังเดิมก็คือรื้อออกนะครับบ้านขึ้นมาใหม่เนาะหลังรื้อขึ้นมาใหม่แล้วก็ จัดการใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็เป็น renovate ใหม่ว่าไม่ renovate หรอกเฮ็ดใหม่จะหีเลยล่ะถ้า renovate คือการตกแต่งเนาะแต่นี้ไม่ใช่นะฮะไป
แต่สั่นลงไว้แล้วก่อน
นอน
เดี๋ยวแต่สั่นจะลงไว้แต่ก่อนนะจ๊ะเพราะว่า
กล้องตรงไหนดูกล้องคนสวยทำยังไงลูกทำยังไงด
เอาหนังมาเลยู
สวยทำยังไง ฮะ ดูสวยทำยังไงเนาะไหนดูสวยทำยังไงเนาะ อ่า
เดี๋ยวอีกวันนึงลูก
ให้ดูสวยทำไงเนาะอันไอ้แค่นั้นไปสี่จุดอันให้สร้างเขาตีเอาจุดใดแปดตัว
เป็นตัว
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยมันละเอียดดิ
อยู่ในบ้านก็ต้องติดด้วยกันด้วยมันบอก
กะเข้าไปสี่จุดเลยแปดตัวนี่มันมันได้หลายเติบดิ
อืม
ให้ต้านมองกัน
นี่นะ
ร้านกาแฟไงน่ะกับแปดตัวนี่น่ะ
เอาไปลูกนะนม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 
ห้องนี่ล่ะ
เออกาแฟไงกับแปดตัวทั้งเบิดน่ะ
อยู่ในนี่ก็ติดนี่
ห้องอะไรเนี่ยกระติด
อยู่ในนี่ก็ติด
เออเอาเลยคือเขาสี่จุดเลย
ไอ้หมายถึงว่าในนี่ก็ติดในในครัวก็ติดในบ้านก็ติดบ้านละตัวบ่ได้เงี้ยไงนี่บ่
เออนั่นแหละ ไป ไปไปสี่เลยพี่เคน
บ่ติดสุด
ไปไปสี่จุดให้สร้างเลย
อันอัน
<laughs> ไปสี่จุดให้สร้างค่อยง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดระบบข้างในดี
เออ
เดี๋ยวนาริตะนอนนะ คนหน่อยนอนบ่ทันบ่ยอมรับลองนอน เจ้าเขานี่เขาได้ยินบ่นี่ อืม ตรงนี้ก็จะเข้ามา ใช่ละ ไปแซ่ละสร้าง อ้าวสร้างข่อยหายแล้วบัดโอ้ อยู่พี่
อันนี้มันเป็นพวกกระสุนอย่างนะ
เขาจะไปหมดแล้วก็จะเขาบ่ต้องไปถอดมันแล้วตู้
<laughs> ได้ครบแล้วบ่ลุงเคนมานี่
ต้องใช้สองชิ้น
แม่นแม่น
โอ้ตัวนี้ใส่ เอ วี บ่ยาก นี่เป็น เอ วี หนึ่ง
อ่ะ
ได้แล้วผมจะบอก ทีวีมันอยู่นี่เอาไว้นี่ละ อ่ะเอาตู้เข้าไป ยังไงนี่ก็ได้
แต่บ่เป็นหยังหรอกถ้าเดี๋ยวสิให้พวกสร้างโทรทัศน์เพิ่นมาเฮ็ดก็ได้พวกจานดาวเทียม
ครับ
เราจะพิจารณาเบิ่งอันนี้ก่อน
เอานี่เขาถอดไว้เดี๋ยวตัวนี้ลุงเคนนี่พี่เคนจมเดียวผมก็ไปบอกบอดฟังแค่นิดเดียวไปติดเดี๋ยวนี้พะนะ
ถอดไปแล้ว
<laughs> ไปติดเดี๋ยวนี้เลยพอดีละอันเก่ามันก็ มันโดนแล้วมันก็บ่ค่อยชัดแต่ว่าอันใหม่มันก็ตกชัดกว่าเนาะ <coughs> ลุงเคนที่แรกผมค่อยว่างในหัวว่าพี่เคนอันลุงเคนว่าเอาสิบหกตัวเดี๋ยวบอดปาดโถสิเอาให้เห็นทุกบ่องเลยตีพะนะ <laughs> บอดแค่ว่าปาดกับสิโพดทอกท่าน <laughs> แต่ว่าน่าสิได้ใส่อยู่สองชุดมั้ง อันเก่านำ
อ่ะ
อันเดิมด้วย บ้านเขาจะเคยเขามาทงนี่ได้นี่ บ่เคยเขามาทงนี่จากเทื่อ เนี่ยเทื่อแรก
อืม
<laughs> เทื่อแรกนี่ตากำลังสินอนได้ย่างออกมาซะก่อนเดี๋ยวร้านสิตื่นอีก
โอ้โห
ย่างเบิ่งเลยว่าสิเดินสายไปจังใดเอาให้เงียบๆนั่นแหละ
เออเดินคอยังดีกว่าสูงสูงเลย
เออฮะ
ถอดหลัง
แต่ว่า
จังไดก็ซื้อสไลเดอร์มาหนีนะ
เนี่ย
สไลเดอร์เสียมาตั้งอยู่ให้หน่อย
อ๋อ
กินไปก๋วยเตี๋ยวนะเจ๊ก่อน
ว่าไปกินข้าวอยู่
กิน กินไหม
ซิมิตะจะได้กล้องวงจรปิดลืมถามว่าเอาว่าที่แรกว่าสิบอกอันเอาแบบมีเสียงนำบ่ว่าสิถามอยู่
เดี๋ยวคุณลุงก็ไปจัดสไลเดอร์นะคะ โอ
อัน้ที่ที่ที่น่ะบ่
มันมีเด้ บ่ครับเว้าผ่านออกมาโหลดก็ได้นะ
อืม
นั่นน่ะแต่ก็ทำก็มีอยู่นะ
บอกผ่านกล่องจังได
เว้าผ่าน
คือจังพี่มาไม่เอามันก็สิ เหมือนยังบอกพื้นคน
เมียน แม่นแต่ว่าคันคันนี่ก็บ่ดีคันได้ยินเสียงพร้อมมันเว้าพื้นคนได้เด้เว้าบ่ได้มันสิได้ยินเบิดนะ มันสิได้ยินเบิด
บ่ดอกปัญหาปัญหาให้กัน
เออมันท่าร้อยปล่อยผู้นั้นผู้นี้
มันถ้าปล่อยกัน เออ มันถ้าปล่อยปล่อยลงเคส เอฟ ซี สิตกใจเลย
นั่นนั่น ว่าอันปล่อยว่าอย่างนี้ขั้นขั้นมีขั้นขั้นเปลี่ยนชื่อลูกเคนเดี๋ยวโอนหนักเลยเดี๋ยวนี้
เออ ปฏิว่าคลิปหลุดได้ดิ คลิปหลุดป้าแจ๋วบอก
อันพูดหากระถาเถอะเด้เออพูดหากระถาเด้อันเนี้ยมันดี
ฮะ อืมอีเลียนแล้ว
อืมเอานอนนอนนี่นะนอนนอนเขาเจ้าติดน่าสิแล้วอยู่ดอกมือนี่คิดว่า บ่โดนในเฮ็ดข้าวเดียว
ลูกแค่ไปบอกเขาจะเรียกของหนักเขาอะไรอะไร ไม่หลับลง
โอ้ยเพิ่นก็สิบ่
อัน อันที่แรกเขาว่าอัน อันบอสอันผมคิดว่าสิติดที่หกตัวที่หกตัวนะป้าสิเอาปทุมบอก <laughs> บอสเขาว่าแปดแปดกับพ่อพ่ออันอยู่คาเฟ่กับใส่แปดเนี่ย
ไม่ไปเลย ยังโต
ครับป้าที่หกตัวสิเอาไปเฮ็ดอีหยังก็ว่าหั่นน่ะสิเบิ่งคักปานนั้นบ่นะ <laughs> บอสว่า ถ้าอันนี้ละเอียดตัวนี้ละเอียดห้าห้าล้านพิกเซลเลยนะ
นะ
ชัดเจนมาก
บอกเพิ่นแล้วบอก
ที่เอาทะลุมาใส่ท่าน
เดี๋ยวมาเบิ่งสายนี่ดิมาจากสายเก่าเขาเอาสิเอาออกให้เลยสายนี่กล้องนี่ เอาใส่ใส่ท่อไหนนะบัตรใส่ท่อเก่า
อืม โอ้ใส่ท่อมันงามเนาะเก็บเก็บงานเลย
โอ้นี่มันว่านี่มันออกมานี่โอน
แม่น
เออก็สิเอาออก สายออกใส่ท่อใส่แท่นท่อเก่าใส่ เออ พวกอย่างนี้ครับออกไปคนตัวนึงของตัวนี้ตัวนึง มันเหนียวมันนี่ มันนี่
นี่ บัวผู้น้องบนเพิ่นนอนบ่ผู้น้องเพิ่นก็ได้เห็นเอื้อยนี่
ออกมากับ
ไผวะท่าน
เอิ้นชื่อ
บ่แม่นบ่แม่น
ออมสินตะ
อะไรเนาะ
ตะ
ดูมาเลย
เห็นนี่ตะ
ดูมาเลย
เดี๋ยวสิเอามานอนข้างลุงเพิ่นเอ้ย
เออ กอดลูกเลย
กอดหรือยังกอดลุงหรือยัง
จุ๊บจุ๊บแก้มลงจุ๊บแก้มลงหน่อย
กอดลุงหรือยังคะ จุ๊บจุ๊บหน่อยเร็วๆจุ๊บจุ๊บทำยังไง
จุ๊บแก้มลงหน่อยจุ๊บแก้มลง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จะสียำลงมันแล้ว
โอ๊ย ไหนทำยังไงจุ๊บจุ๊บทำยังไงลูกจุ๊บจุ๊บทำยังไง
ไปแล้ว
ไหนตุ๊ตาทำอะไรอ่ะ
อยากนอนแล้วอยากทำไม่ได้ไม่อยากอยากนอนแต่ว่านอน
เอานั่งดี
อยากนอนแต่ว่าบ่ยอมนอน
บ่ได้
บ่ยอมเลยล่ะ ไปนอนสิคะนอนไหม ชิมิตะนอนไหม
โอ้ยแพมเพิดหล่นเลยหล่นลง
นอนไหม นอนไหมกะ ยุ่งยุ่ง โอ้ยทาเนี่ย อะไรหนูทำอะไรอ่ะ ทำอะไรไปไหนไปไหน
แม่นมาเลย
มามามาช่างเขาจะจับแล้วน่ะ มาช่างเขาจะจับแล้วน่ะ
ทำมาแน่นอน แน่นอนนะ
สองปีเลยครับ
บ่ได้ปีสี่เดือน
โอ
ไม่สิบเก้าเนี่ยก็สิบเอ็ด
้ว่ามัน ว่ามันเด็กน้อยสามปี
เดือนตุลาเนี่ยสองปีเต็มเลย
พวกไง
กินกินมันมียุ่งบอลอยู่ในหันผ้าหนองมาทางเดินนะเดี๋ยวของกันบาดลูกไหม
ส้มบูดแล้วมันกินนม กินนม มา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 เขียนมาเขียนมาเขียน
เออ
อ่าเขียนลูกเขียนเขียน
อ่านหนังสือ
นี่ไงนี่ไง
อย่าเอาเขียนเจ้าของก็แล้วกัน
เขียนเขียน
เขียนเขียนอย่าเอาเขียนเจ้าของเด้ออย่าเอาหน้าเจ้าของเด้อ
นักเรียนนักเรียน
เรียกว่าเส้นยังนี่
เขียนสวยๆนะ
เส้นมีขาวไม่หรอ
ชิเมตะเขียนสวยๆนะ
ใส่แต่
เขียนสวยๆนะลูกนะ
น้ำตาลบ่น้ำตาลก็พริก
เขียนสวยนะ
เขียนเข้ามา
อย่าเอาหน้าเจ้าของเด้อ
เขียนสวยๆนะ
เขียนเขียน
เบื้องมาเขียนเอาเอาเขียนเป็น
ก็
จะเขียนหนาอายเด้อ
จับดีๆจับดีๆไอ้สอนจับด้วยเขียนเขียน
เขียนกระเบื้องกระเบื้องแห้งขาว
เอากระดาษห้องไว้ยายน้องเขียนเลย
เอาลองไว้ลองไว้เอาเขียนนี่นี่เขียน
โอ้ยแห้งตาไอ้ซะ
เขียน
เอาเทมาสองถ้วยตัวนี้
เนาะ เอาเข้าไปกินน้ำมันนึง
อันนี้ตัวนี้
ก่อโชว์เลยช่าง อ่า โอ้สั่งมาสดๆร้อนๆเลยตัวนี้
สดร้อน ทาก็ของนี่ละของก็คง
อืม
ยังว่าไปนั่นมานํ
เออได้ซาเลยเห็นบ่ ว่าสิมาแต่เช้าเด้มึงหั่นเขาก็ถ่ายไว้หมอนี่คือนานฮอดแท้ว่ะ
รถนอกมาจะสิบโมงเลยว่าทาของมันมันโมง่
เออ บ่ นี นะครับ เอช ดี สองหกศูนย์ Full เอช ดี Record High Width นะครับ นี่ โอ้ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย นี่ครับ กล้อง แกะกล้องขวกขวกคนนี้พี่น้องว่าธรรมดา
เอาอย่างใส่ขึ้นหนักเลย
อะ นี่ แกะกล้องขวกขวกเลย นี
ที่ร้านกาแฟยั่งได้เก็บของอยู่
อะไรก็
ที่ร้านกาแฟไปแต่ผมยังยังได้เก็บของอยู่รถออกเลยว่ะ
บ่เงาเลยบ่
ยาวเลย
เออเออโอเค นี่ช่างเอา เครื่องไม้เครื่องมือมาลงนะฮะ อ่าขนลงมาสร้างเข้าขนลงมาเออ พร้อมที่จะติดตั้งนะครับนายช่างเรา โอ้เตรียมท่อมาถ่าแล้วตัวนี้ ต้อมเตรียมทงเตรียมท่อมาถ่าแล้วตัวนี้ กล้องระบบแปดสิบแปดล้านพิกเซล <laughs> ล่ำนาโคตรล่ำเลยนะ <laughs> ชัดทุกรูขุมขน เอาให้เห็นไปหมดเลย อะไรประมาณนี้ <laughs> ครับพี่น้องครับ ผมมาถ่ายเป็นประมาณนี้ก็คือ พานายช่างมาดูงานหน้างานแล้วก็พร้อมที่จะติดตั้ง ระบบกล้องให้ป้าแจ๋วลุงเคนให้น้องนาริตะที่บ้านลุงเคนนะฮะ บอดสั่งด่วนมากนะครับ กับที่แรกก็บอกเกินๆไปแต่ว่ามือผมว่าเอาเลยเอามาเดี๋ยวนี้เอามาเดี๋ยวนี้นะเจ้าไปจัดการไปดูแลมันนะก็เลยพาสร้างมาแล้วก็ไปดูจุดแล้วว่าจะเอายังไงเดินไปไหน แต่ว่าตอนที่ถ่ายว่าสิเอากล้องไว้ใช้แน่นั่นผมสิบ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์อะไรอยู่ตรงไหนจะไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่านี่ เอฟ ซี เตือนมาว่าอย่าอย่าถ่ายอย่างนี้อ่ะโอเคก็เชื่อไม่เป็นไร เนาะ ที่ผ่านมาก็แล้วไปเอาละพี่น้องคลิปนี้ผมมีอย่างไรขอพูดหลายๆสำหรับการ กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับเพจหนุ่มแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ YouTube หนุ่มแสงทองฟินแลนด์ นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ไว้สักก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังพอกันนะครับกำลังแกะกอขวกเอาละครับสวัสดีครับพอกันไหมครับผม